พี่เดพามาไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดโลโคนะฮะหรือวัดธรรม โฆษกนะฮะซึ่งถือว่าเป็นวัดที่มีความสำคัญในสมัยก่อนเนี่ยตรงนี้จะเป็นจุดวัดหนึ่งที่ใช้ทำพิธีกรรมถือน้ำพิพัฒน์สัตยานะหรือว่าความซื่อสัตย์ระดับระดับเมือง แล้วก็เป็นจุดที่ใช้ในการตัดสินความคดีความต่างๆนะฮะแล้วก็ประหารนักโทษนะฮะที่นี่ แต่ที่สำคัญตอนนี้เรามาถึงด้านนี้คืออุโบสถนะมีความสำคัญคือหน้าบันเป็นรูปผู้หญิงนะแล้วก็ ขี่งูนะน่าจะเป็นพระอุมาหรือไม่ก็ บุคคลที่สร้างหรือว่าซ่อมแซมเนี่ยอาจจะเป็นผู้หญิง แล้วก็อาจเกิดปีฉลูอันนี้ไม่ไม่รู้นะฮะอันนี้คือ
อืม
ความ คาดเดาของผมนะแต่ว่านี่คือหน้าบันที่เป็นผู้หญิง วัดเดียวในตัวเมืองอุทัยธานี
อืม
แล้วก็เป็นวัดเก่า และที่สำคัญอย่างหนึ่งทั้งสองด้านนะฮะเราจะเห็นว่าเป็นซุ้มหน้าต่างจะคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันนะฮะเราจะเห็นว่าทั้ง สี่สี่บานเนี่ยสามบานนู้นจะเหมือนกันคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันแต่ไฮไลท์อยู่ด้านนี้นะฮะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะถ้าใครต้องการบูชาท้าวเวสสุวรรณนะฮะ คราวก่อนเราไปวัดหนองแกนะนั่นคือราหูขนาดใหญ่หน้าบันของโบสถ์แต่เนี่ยท้าวเวสสุวรรณของเรามีมาก่อนหน้านั้นแล้วร้อยกว่าปีเกือบถึงอาจจะถึงสองร้อยปีก็ได้ที่วัดแห่งนี้นะฮะที่ซุ้มหน้าต่างตรงนี้
อืม
และซุ้มนี้มีความพิเศษนะฮะเป็นเปลวรัศมีล้อมรอบนะจะต่างกับสามบานนู้นนะสามบานนู้นคล้ายกันนะฮะและอีกอันหนึ่งทางด้านโน้นทางด้านอ่าอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นคล้ายๆอย่างนี้นะฮะสามบานแต่ว่าความพิเศษจะอยู่บานสุดท้ายจะเป็นเทพนม แล้วก็มีลิงอยู่สี่ตัวนะนี่คือความพิเศษแต่
พี่เดครับนี่คือโบสถ์เก่าใช่ไหมฮะ
โบสถ์เก่าฮะแล้วได้รับการบูรณะที่ถือว่า บูรณะดีนะในการบูรณะภาพเขียนด้วย แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูภาพเขียน ในโบสถ์แห่งนี้เป็นภาพเขียนเทพชุมนุมที่สวยที่สุดของอุทัยธานีเพราะเขียนเป็นสามอย่างนะก่อนจะเข้าไปนะฮะ เราให้ดูด้านหน้าด้านหน้าจะมีพระพุทธรูปนะฮะ เป็นพระพุทธรูปอยู่ในซุ้มปราสาทนะฮะนี่คือซุ้มซุ้มปราสาทเราจะเห็นว่ามีหลังคา ของปราสาทไว้ด้านบนนี่คือปางห้าม สมุทรนะฮะหรือว่าห้ามน้ำหรือปางปัจฉรินสามพี่น้องนะฮะ
อืม
พอเข้าไปแล้วเนี่ย จะเป็นพระพุทธรูป ประธานเป็นพระปางสมาธินะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือข้างบนนะเข้าไปเลยฮะ นี่คือเทพชุมนุมที่สวยที่สุดของอุทัยธานีนะฮะด้านนี้มีการซ่อมแล้วก็เขียนให้ดู เหมือนกับเขาเขียนใหม่ๆแต่นี่คือซ่อมแล้วนะฮะแล้วอย่างดั้งเดิม คือเขียนเติม แต่ว่าเติมในความที่มีความรู้นะฮะเพราะอันนี้ ผู้ที่ ทำเนี่ยเป็นกรมศิลป์แต่ว่าเป็นกรมศิลป์ที่มีความรู้นะฮะใช้เทคนิคของการไปทีละคืบทีละเซน
เติมจากลายเดิม
นะ เติมจากลายเดิมว่าสมัยก่อนเนี่ยถ้าเขียนภาพเดิมจะเป็นอย่างนี้แต่ด้านนี้เนี่ยเดิมเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะนี่คือไว้สภาพเดิมสภาพเดิมเนี่ยที่ยังไม่ไม่ได้บูรณะนะฮะก็จะเป็นลักษณะนี้แต่อันนี้บูรณะแล้วนะแต่ว่าบูรณะอยู่ในสภาพเดิมที่มีการหลบหลุดลอกแต่ด้านนี้เนี่ยบูรณะให้เห็นว่าถ้าเขียนภาพจริงๆแล้วสมบูรณ์จะเป็นอย่างนี้และนี่ถือได้ว่าเป็นเทพชุมนุมที่สวยที่สุดของอุทัยธานีนะเขาจะแบ่งเป็นอมนุษย์และเป็นเทพและก็เป็นพรหม
อ๋อครับ อ๋อ อ
นะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะภาพสวยนะฮะแล้วด้านนี้ก็ยังอันนี้คือดั้งเดิมแต่มีการบูรณะ
ืม
แล้วก็ไว้ในจุดที่ร่อนยังลง
ให้ให้คนได้เห็นว่า
เปรียบเทียบ
ภาพภาพเดิมคืออ่า
ถ้าเขียนสุดสำเร็จจะเป็นอย่างนี้
อ่า สำเร็จจะจะเป็นแบบนี้
นะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นตามกาลเวลานะครับ
ใช่ที่ดั้งเดิมสมัยก่อนอันนี้จะเป็นอย่างนี้แต่ว่าเขาเปรียบเทียบให้เห็น
อ๋อ ครับเป็นการบูรณะที่ซ้ำรอยเดิมนะครับเติมจากรอยเดิมเลย
นะแล้วก็ใช่ อ่าแล้วก็ภาพอ่ามาเป็นตัวตรงนี้ถือได้ว่าตามคติดั้งเดิมถือว่าสวยนะฮะ แล้วก็จะเห็นว่าเป็นพืระเจ้ามาวัสดีมายกทัพมานะไม่ยอมให้แพ้แต่ว่าตอนหลังยอมให้แพ้เพราะแม่ธรณีเป็นพยานบีบน้ำถึงท่วม
อ ม
แล้วก็จริงๆแล้วตรงนี้คือส่วนหนึ่งของ อันจะกลับซึ่งในประเทศไทยมีไม่กี่แห่ง
โอ้เนี่ยผมพบ
แต่เมื่อบูรณะแล้วเนี่ยฮะจะกลับเนี่ยนี่นี่นี่ที่เป็นสายเนี่ยแต่ว่าไอ้ตัวโคมที่เป็นแผ่นงมเนี่ยมันหายไปตอนที่กรมศิลป์มาซ่อมแล้วก็อาจารย์อเนกนาวิกมูลนะฮะซึ่งท่านเป็นนักโบราณคดีแล้วก็เป็นนักเขียนสารคดีต่างๆเนี่ยท่านเคยถ่ายภาพตรงนี้ไว้นะฮะมีสมบูรณ์แต่เนี่ยไม่รู้มันหายไปตอนไหนได้ควรตอนซ่อมใหญ่
อืมเดี๋ยวนะครับไม่ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นไหม
นะ ตอนนี้เหลือเฉพาะสายในประเทศไทย กันจะอับเนี่ย กันจะอับนะมันมีไม่กี่แห่ง แต่ตอนนี้เหลือแค่สาย
ตอนนี้ที่ผมเห็นนะครับเมื่อกี้ก็คือพอแพนกล้องขึ้นมาด้านบนเนี่ยก็เห็นว่าด้านบนเขาวาดรูปเป็นอ่าทั้งหมดเลย
ห้าอย่างมีกลวยเชิงมีลายประจำลายประจำยามและนี่ดาวพิดานก็ใช้เป็นเหมือนกับลายต้นน้ำแต่จริงๆแล้วนี่คือสีนะ
อ๋อ อันนี้เป็นลายใหม่หรือว่าลายเก่า
ลายเก่าฮะนี่เขาเขียนดั้งเดิมได้จริงแล้ว ตัวของหน้าต่างเนี่ยมันมีร่องรอยเดิมเป็นลายรดน้ำนะฮะแต่ว่าความรู้ถ้าเป็นการทาสีเหมือนกับด้านล่างทั้งสองด้านที่จริงมีภาพแต่ตอนนี้ภาพเหลือแค่ภาพนี้ภาพเดียว ตอนที่กรมศิลป์ยังไม่มาเนี่ยความรู้เท่าไม่ถึงการเอาสีขาวทาหมดเลย
อื
เหลือเฉพาะภาพนี้เพราะว่าภาพนี้ยังพอมีให้เห็น
ม อืมอืมครับ
จริงๆแล้วทั้งหมดมีการเขียนภาพหมด
ครับครับ
ภาพนี้ก็จะเป็นภาพน่าจะเป็นตอนป่าในลายนี้กันนะ
อืมครับครับ
แล้วด้านหลังของพระพุทธรูปก็จะเป็นบางตอนของพุทธประวัติเช่นด้านนี้ก็เป็นตอนพรหมอาราธนาให้พระพุทธเจ้า ประกาศธรรม ด้านนู้นก็ลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หลังจากตกพระบันดานะแล้วก็ในที่นี้ถือได้ว่าที่สำคัญคือปูนปั้นนะฮะ ปูนปั้น ผ้าทิพย์น่าจะถึงอยุธยานะฮะเดี๋ยวดูในวิหารวิหารนี่ก็จะเห็นชัดเลยนะฮะว่าเป็นลักษณะที่สวยงามนะฮะเดี๋ยว
อืม โอ้สวยมากสวยมากผมผมเพิ่งเข้ามาครั้งแรกเหมือนกันสวยมากจริง
เดี๋ยวเราไปที่วิหารเลยเดี๋ยวไม่พอเพราะว่าตัวการ์ดเดี๋ยวไม่เท่าไหร่นะ ความไฮไลท์อยู่ที่วิหารด้วย วิหารเนี่ย ซุ้มต่างๆนะฮะก็จะเหมือนกันคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันนะฮะเป็นซุ้มอันนี้เป็นหน้าการเห็นชัดหน้าการทั้งทันหัวท้ายหัวท้ายเป็นหน้าการแต่ตรงกลางเป็นดอกไม้แต่ว่าดูเพิ่นๆเนี่ยจะเหมือนกันแต่อีกด้านหนึ่งจะเป็นเรื่องราวของรามเกียรติ์นะฮะจะมีทศกัณฐ์แปลงปูนะเป็น สัตว์ในหิมพานต์เป็นตอน สอนดากบาทนะฮะแล้วก็ตอนวิบุญวิรุณจำบังนะส่วนหน้าบันก็สวยฮะหน้าบันตรงนี้ของวิหารนะเป็นพระพุทธเจ้าแล้วมีเทพนมนะมีสิงห์ไอตัวที่เป็นไม้นะรังผึ้งเป็นดอกไม้เนี่ยมันคือไม้แกะนะฮะหน้าเป็นไม้แกะนะฮะ
เนี่ยเหรอฮะไม้เหรอฮะ
ฮะ ใช่ฮะตัวโบสถ์ก็เช่นกันเนี่ยเป็นไม้แกะนะฮะไม้แกะลงสีนะไม่ใช่ปูนปั้นนะฮะ
อ๋อ อ๋อเป็นศิลปะไม้
หัตถวยก็เป็นไม้นะฮะ
นี่นะครับไม้ทั้งหมดเลย
อ่า อ่าแล้วก็ตัวซุ้มของประตูเนี่ยเป็นซุ้มปราสาทนะฮะ ด้านหน้า จะเป็นภาพปางเหมือนกับ วันศุกร์ ปางลำพึง
อืม
นะลักษณะเหมือนอยุธยา น่าจะใช่นะเพราะว่าเป็นหินทราย หน้าเป็นอยุธยาเลย เข้าไปในวิหาร วิหารเนี่ยนะฮะพระประธานเนี่ยเป็นหนึ่งในสององค์ ที่ของอุทัยธานีก่อนเข้าไปดูตรงนี้นะฮะไม้ทั้งหน้าต่างและก็บานประตูแกะเป็นรูปดอกพุตานต่อต่อก้านต่อนะฮะ นี่เป็นไม้เก่าอาจจะถึงอยุธยานะฮะ หน้าต่างก็แกะอย่างนี้เหมือนกัน ไฮไลท์นะฮะที่โคพระพุทธรูปนะฮะ อันนี้เป็นหนึ่งในสององค์ที่มีลักษณะพิเศษคือเป็นปางสมาธิแต่ว่าลองดูโค้ดไปที่พระหัตถ์ใต้พระหัตถ์จะมีบัวรับนะฮะ อีกที่หนึ่งอยู่ที่วิหารของวัดหลวงราชาวาสวัดหลวงราชาวาสจะใหญ่กว่านี้นะฮะแต่พิเศษก็เหมือนกันคือใต้ตัวพระหัตถ์จะมีบัวรองรับ แล้วก็ที่สำคัญอย่างหนึ่ง
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเฮ้ยเอ้ยผมไม่เคยเห็น
อ่า อ่าอันนี้มีที่อุทัยมีสองแล้วเนี่ยท่านดูผ้าทิพย์ของต่างผ้าทิพย์อันนี้จะมีความพิเศษนะฮะน่าจะถึงอยุธยาเป็นนารายณ์ทรงครุฑนะฮะ แต่ว่านารายณ์เนี่ยเสียหายนี่ครุฑนี่ตัวนารายณ์มีจักร
อ๋อเสียงท่านไม่อยู่แล้ว
อ่าอันนี้ดั้งเดิมนี่คือปูนปั้นเก่า นะ
เดี๋ยวนะครับ
แล้วมาดูด้านนี้
เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งพี่เลยแป๊บหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยเผื่อใครยังไม่เห็นนะครับผมก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะครับ
ในไทยสององค์
ดูที่มือนะครับดูที่มือสมาธิของพระพุทธรูปนะครับจะเห็น ที่พี่เลบอกว่ามีดอกบัวดอกบัวรองรับนะครับอันนี้ผม
บัวรองรับ อีกที่หนึ่งที่วัดหลวงราชาวาสในวิหารจะใหญ่กว่านี้พระนั่นนี่คือ้คือพระประธานเหมือนกันแต่องค์ใหญ่กว่านี้ในไทยมีสองที่
ผมเพิ่งเคยเห็นผมเพิ่งเคยเห็น โอ ปกติ ปกติเราจะเห็นอยู่ตรงนั่ง
ไม่มีบัวรองรับ
ฐานฐานดอกบัวจะจะอยู่ตรงนั่งอยู่แล้ว
จะไม่มีบัวรับ
อ่าครับ
แต่ว่าไทยมีสององค์มีที่วัดหลวงและที่สำคัญเนี่ยอันนี้คือกระจกดั้งเดิมนะเขาเรียกว่ากระจกเกียบ เนี่ย นี่ก็คือจกเก่าใช้กรรไกรตัดได้แต่บางขนาดที่ใช้กรรไกรตัดได้ปัจจุบันนี้มีผู้ที่คิดค้นหุงกระจกแบบเก่าได้แต่จริงๆแล้วสูตรเก่าเนี่ยจะอยู่ในตระกูลของคึกฤทธิ์ปราโมชนะครับ
อืม
และที่สำคัญคือพระสาลีพระโมคคัลลาพระสาพระสารีบุตรคู่นี้ ลงชาติ แต่ที่สำคัญมาด้านนี้เดี๋ยวเดี๋ยวหมดเดี๋ยวไม่ทัน นะ ลงชาติ นี่คือพระโมคคัลลาพระสารีบุตรแต่พระประธานองค์นี้ปางมารวิชัย ลงชาติ ถือได้ว่า พระพุทธรูปองค์นี้ เป็นประธานแล้วก็พระโมคคัลลาพระสารีบุตรที่เป็นลงชาติกับถือได้ว่าเป็นพระลงชาติที่เดียวของอุทัยธานีที่เป็นพระรูปลงชาติเพราะจริงๆแล้วส่วนมากจะลงรักปิดทองแต่นี่ลงชาติชาติคือสีแดง
อืม
แล้วก็ปิดทองมีที่นี่ที่เดียวนะฮะมีทั้งพระประธานพระโมคคัลลาพระสารีบุตรนี่คือความพิเศษอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจของวัดลงโคหรือวัดธรรมโฆษก
โอ้ นี่นะครับ โอ้ยผมก็เพิ่งเคยเห็นพระพุทธรูปลงชาติ
นะฮะ
เพิ่งเคยเห็น
คือสีแดงนะนี่คือความพิเศษ เพราะว่าที่ให้ได้มาก็เดี๋ยวหมดนะอย่างนี้เนี่ยถ้าถ้าเป็นดั้งเดิมจะเป็นอย่างนี้เนี่ยนี่คือลงรักลงรักสีคือสีดำแล้วก็ปิดทองแต่นั่นลงชาติ
โอ้ ลงชาติสีแดงนะครับ
อ่านั่นคือว่าองค์ใหญ่แล้วชุดใหญ่ด้วยของอุทัยธานีและมีที่เดียวที่นี่ที่เดียว
โอ้นะครับ
นั่นเห็นไหมมีความสำคัญทั้งพระประธานมีความพิเศษที่มีบัวรองรับแล้วก็ปูนปั้นของฐานผ้าทิพย์ต่างๆไม่เหมือนกันอันนี้เป็นประจำอ่าเป็นลายเหมือนกับ
นี่นะครับ
ลาย คล้ายๆเทพนมนะอันนี้เป็นลายดาวกระจาย แต่อันนี้ เป็นลายทรงครุฑแต่น่าเสียดายว่าเสียนนารายณ์ออกไปนะแล้วก็ด้านโน้นประดับกระจกเกียบนะฮะเนี่ยเป็นลายเหมือนกับใบไม้ร่วงประดับกระจกเกียบนี่คือความพิเศษที่ว่ามาแล้วต้องบอกต้องขอเพราะว่าที่นี่เราอยากให้เห็นว่าของดีของอุทัยเรามีเยอะแต่ว่าอยู่ในที่ที่หลายคนไม่นึกว่าจะมี
อืม อืม แต่เวลาเวลามานี่ต้องขออนุญาตให้เจ้าวาดมาเปิดมาเปิดให้นะครับ
ขออนุญาตให้เปิด นะ เพราะที่นี่ไม่ได้เปิดประจำแต่ว่าขอได้นะแล้วก็นี่แหละฮะคืออีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจในเรื่องศิลปะวัฒนธรรมของจังหวัดอุทัยธานีวัดลงโคหรือวัด
อ่า
ธรรมโฆษกจังหวัดอุทัยธานี
อยู่ที่อำเภอเมืองนะครับโอเคนะครับโอ้ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกนะครับ
ครับผม นี่คือความสวยงาม